ไดไดอาน่า ล่าสุดช็อกแม่เจอพิษคอลเซ็นเตอร์สูญเงินหมดบัญชีหลักล้าน ทำเอาพิธีกรคนดังไดไดอาน่าจงจินตนาการถึงกับช็อกก่อนจะแชร์ประสบการณ์พร้อมเตือนภัยหลังมาร่วมงาน Her Award ยู เอ็น เอฟ พี เอ Thailand สองพันยี่สิบสี่ สัญจรภาคกลางกรุงเทพมหานคร เสียงจากประชากรหญิงสู่พลังการพัฒนาประชากรไทย Voice of Her ที่ห้องประชุมและแสดงดนตรีชั้นสองอาคารจุฬาภรณ์พิสารศิลปิ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยได้เผยว่าคุณแม่ของเธอได้เจอแก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาพัวพันฟอกเงินและบัญชีม้าสูญเงินหลักล้านในไม่กี่โมง คุณแม่ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไปมูลค่าหนึ่งล้านบาทค่ะจริงๆเป็นเรื่องที่ฟังคนอื่นมาเยอะว่าให้ระวังคอลเซ็นเตอร์นะก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมานั่งแก้ปัญหานี้ให้กับคุณแม่เรื่องมันเกิดเมื่อวานนี้ เรากำลังทำงานที่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ดีๆแม่ก็ missed call มาแต่เป็นเบอร์ของเด็กที่ทำงานที่บ้านไม่ใช่เบอร์แม่โทรมา สามถึงสี่ missed call เราก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น โทรกลับไปก็ไม่รับพอแม่รับแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีเวลาแล้ว แม่เหลือเวลาอีกไม่มากเราก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น แม่บอกว่าพูดอะไรไม่ได้เลยต้องเป็นความลับแม่บอกใครไม่ได้แม่ตกอยู่ในอันตรายคือคนแก่เขาก็กลัวเราก็ตกใจไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับแม่ เราก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปหาคุณแม่ที่บ้านตอนนั้นแม่ปิดบ้านหมดเลยแล้วก็ลากเราเข้าไปบอกว่าเดี๋ยวแม่ต้องรายงานตัวเราก็ถามว่ารายงานตัวอะไรก็เจอว่าเขาต้องวิดีโอคอลกับมิจฉาชีพ ก็คือเมื่อวานตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงแม่ก็ได้รับโทรศัพท์บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากค่ายมือถือค่ายหนึ่งแจ้งว่าเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้ถูกตรวจสอบว่ามีการฟอกเงินเกิดขึ้นมูลค่า สิบสี่ ล้าน ก็ขอโอนสายให้กับเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคุณถูกใช้ชื่อแอบอ้างไปเป็นบัญชีม้าฟอกเงินจำนวน สิบสี่ ล้านตอนนี้คุณคือผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นเราจะช่วยคุณอะไรประมาณนี้ก็คุยจนแอดไลน์กัน แล้วเขาก็ส่งหน้า book bank มาซึ่งใน book bank มีชื่อคุณแม่อยู่จริงๆแสดงว่าเขาลงทุนทำ book bank ที่เป็นเอกสารมาเพื่อให้คุณแม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ต้องหาจริงๆและหลักฐานหลายๆอย่างคือไม่รู้ว่าเขารู้ข้อมูลได้ยังไงคุณแม่ก็โอนให้หมดบัญชีที่เป็น mobile banking เลยแต่มิจฉาชีพก็เก่งค่ะเขามีการกำกับมาตลอดว่าโอนยอดแรกเท่านี้นี้นะซึ่งก็ทยอยโอนจนหมดเขาก็กำกับจนคุณแม่ไปที่ธนาคาร แล้วก็ขายพวกกองทุนอะไรต่างๆคือกำกับจนคุณแม่เตรียมล้างทุกบัญชีที่มีอยู่ให้มิจฉาชีพแต่โชคดีที่ว่ามันติดเคลียริ่งก็เลยโอนไปแค่หนึ่งล้านบาทยอดแรก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยอดที่สอง สามแสนสามหมื่นบาทและยอดสุดท้าย ห้าแสน บาท พอเกิดเรื่องขึ้นเขาก็ข่มขู่แม่ว่าห้ามบอกใครถ้าบอกจะจับเข้าคุกแม่ก็บอกว่าอยากจะบอกลูกเขาก็ไม่ให้บอกบอกว่าถ้าบอกลูกๆจะต้องโดนไปด้วยก็ด้วยความที่แม่เขาเป็นห่วงเรา เขาก็เลยพยายามไฟด้วยตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมิจฉาชีพมันร้ายมากให้คุณแม่รายงานตัวกับมันทุกชั่วโมงผ่านวิดีโอคอลถ้าจะออกจากบ้านก็ให้วิดีโอคอลไปบอกเขาเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเพื่อให้มั่นใจว่าแม่จะไม่บอกใคร เมื่อวานตอนกลับไปหาคุณแม่เขาก็อยู่ในอาการตกใจว่าเขาเป็นผู้ต้องหาส่วนเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามันคือมิจฉาชีพอีกอย่างคือเขาข่มขู่ว่าจะต้องรายงานตัวทุกชั่วโมงเมื่อเช้านี้ก็นอนอยู่ด้วยกัน เขาก็โทรมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าให้รายงานตัวคิดว่าน่าจะเป็นเพราะคุณแม่ถ่ายบัญชีให้เขาเห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้างเขาก็พยายามกำกับเพื่อให้โอนเงินทุกบาททุกสตางค์ไปให้หมดและเมื่อสิบห้านาทีที่แล้วเขาก็วิดีโอคอลมาว่าให้มารายงานตัวด้วย จริงๆอยากใช้โอกาสนี้บอกกับทุกคนว่าส่วนตัวมองว่าเงินที่เสียไปไม่มีทางที่จะกลับมาอยู่แล้วแต่ก็ถือเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน เพราะเชื่อว่าจะต้องมีผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านต้องมีคนเคยเจออะไรแบบนี้แน่นอนใครที่มีคนแก่อยู่ที่บ้านแล้วเราอาจไม่ได้ไปดูแลเขาฝากให้ช่วยกระจายต่อเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เมื่อคืนไปสถานีตำรวจเกือบเที่ยงคืนแล้วเขาบอกว่าวันวันหนึ่งมีประมาณยี่สิบรายเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่พี่สื่อกระจายข่าวออกไปเพื่อให้เรารู้เท่าทันเพราะถึงแม้เราจะเตือนกันมากแค่ไหนก็ตามแต่บางทีพอเราเห็นเอกสารแล้วเราก็ตกใจ และมัน advance ขึ้นเรื่อยๆคือตอนวิดีโอคอลมีตำรวจอยู่ในนั้นด้วยเซตฉากทุกอย่างทำทุกอย่างเหมือนมากค่ะก็อยากจะฝากทุกคนให้เตือนคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้านหรือแม้กระทั่งพวกเรากันเองนี่แหละบางทีพอเราเห็นหลักฐานมามันก็น่าตกใจ ตอนนี้จิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้าง เอาจริงๆก็ไม่ค่อยดีตอนนี้ต้องประกบคุณแม่ตลอดค่ะถามว่าเราโกรธไหมเราก็โกรธนะหงุดหงิดแม่ว่าเงินกว่าจะหามาได้แต่เราก็ต้องไม่โกรธเขาเพราะถ้าเรายิ่งไปโกรธแม่จะยิ่งรู้สึกผิดก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ที่หายไปก็เดี๋ยว refill กลับให้ยิ้ม รู้ตัวคนทำหรือยัง ตอนนี้ยังค่ะแต่แจ้งไปตามกระบวนการแล้วก็ฝากว่าบางคนเจอแล้วอาจจะทำตัวไม่ถูกว่าต้องทำยังไงอยากแรกไม่ใช่ไปสถานีตำรวจก่อนนะคะต้องโทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งก่อนเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้เขาฟัง เขาก็จะต่อสายไปยังธนาคารที่จะช่วยยับยั้งได้ถ้าทันนะคะสองคือเราจะได้เลขเคสมาแล้วก็ไปแจ้งตำรวจฉะนั้นท่ามกลางความตกใจก็ต้องดึงสติกลับมาแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องดูแลคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านให้ดีอย่าปล่อยให้เขาอยู่บ้านคนเดียว เพราะบางทีแม่แม่เขาไม่รู้ว่าโทรศัพท์ที่โทรเข้ามามันคืออะไรและเดี๋ยวนี้มันเนียนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกที่ได้ฟังจากแม่เรารู้เลยไหมว่าคือมิจฉาชีพ เรารู้ทันทีเลยว่าเป็นมิจฉาชีพคือเราสัมภาษณ์คนมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเราก็พูดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลาในสื่อคอยเตือนคนมาตลอดแต่เมื่อวานกำลังขายของอยู่แล้วรู้สึกว่าแปลกๆแม่พูดว่าแม่ไม่มีเวลาแล้วเราเป็นคนพูดกับแม่ว่าแม่ฟังนะลูกคนนี้ทำให้แม่ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ลูกทำให้แม่ไม่ได้โอ้ยจะร้องน้ำตาคลอบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น เรานี่คือเป็นห่วงมากเช็ดน้ำตาเราก็นั่งมอไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปเลยเราก็กลัวว่าแม่มีอันตรายแต่พอไปถึงก็โล่งใจว่าก็แค่เงิน เพราะว่าอย่างน้อยแม่เราโอเคคือจริงๆถ้าเพียงแม่บอกลูกสักนิดมันจะไม่เกิดขึ้นมิจฉาชีพโทรมาตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณแม่โอนไปตอน สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทียอดแรกยอดที่สองตอน สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที แล้วเงินก็หมดแล้วเขาก็กำกับให้ไปขายกองทุนขายอะไรที่แบงก์อีกยอดหนึ่งก็คือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วก็บอกว่าคุณจะต้องกลับบ้านภายในหกโมงเย็นเพื่อไปรายงานตัวหากไม่รายงานตัวเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปจับคุณที่บ้าน คือข่มขู่ทุกอย่างแล้วก็มีเสียงวอเสียงอะไรทำเป็นเหมือนตำรวจหมดทุกอย่างก็ค่อนข้างเนียนค่ะ production ใหญ่อยู่ค่ะ ที่บอกว่าเขาโทรมาอยู่เรายังรับสายไหม กำลังคุยกับคุณแม่อยู่ว่าจะรับสายดีไหมเพราะว่าจริงๆก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใช้วิธีไหนหรอที่จะมาหลอกคนแก่ได้แล้วขนาดแม่พูดภาษาไทยไม่ชัด เขายังจะมีความอดทนมากพอที่จะคุยจนกำกับแม่เราให้แอดไลน์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะมากค่ะได้แต่เตือนกันค่ะและหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีก ไม่สามารถตรวจสอบได้เหรอว่าเขาคือใครอยู่ที่ไหน นั่นน่ะสิคะยิ้มมันก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องทำงานร่วมกันมิจฉาชีพโทรมาเครื่องแม่ไดอีกรอบพอดีไดได้อ่านข้อความให้ฟังว่า ตื่นหรือยังครับคุณพี่จะมีการพูดคุยเล็กน้อยครับคุณพี่ตอนนี้หากว่างแล้วติดต่อเข้ามาหน่อยแล้วก็ missed call เข้ามาเราวิดีโอคอลหาเขาเลยไหมคะกดโทรออกหามิจฉาชีพ มิจฉาชีพ สวัสดีครับ ไหน ค่ะ มิจฉาชีพ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ไหน อยู่บ้านค่ะ มิจฉาชีพ เอาหน้าเข้ากล้องด้วยครับ ไหน คะ ให้ทำอะไรนะคะ มิจฉาชีพ ไม่ค่อยได้ยินครับ ตัดสาย เนี่ยเขาก็พยายามจะคอเข้ามาตลอดเวลา ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไงพี่ๆ คิดว่าควรจะรับโทรศัพท์ต่อไปเรื่อยๆไหมคะ จนกว่าเขาจะยอมโผล่หน้ามา ซึ่งเมื่อเช้านี้พอเขาโทรมาอย่างนี้เขาไม่ได้ให้เห็นหน้านะ จะเป็นโลโก้ของเขาเฉยๆที่ให้เห็นหน้าคือเป็นตำรวจหญิงเรามีแค่อัดเสียงไว้ค่ะ แต่เราไม่ได้เห็นอันนี้จากการสอบปากคำคุณแม่ แค้นไหม ถ้าจะบอกว่าไม่แค้นก็โกหกอะค่ะ เพราะรู้สึกว่าอะไรวะทำกันขนาดนี้เลยหรอ แต่ความแค้นมันก็ต้องสงบลง เพราะว่าถ้าเรามัวแต่แค้นและเราไม่ไปช่วยกันป่าวประกาศและสื่อสารต่อ เชื่อว่าทุกชั่วโมงมีคนโดนก็ไม่อยากให้มีคนโดนแล้วค่ะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำร่วมกันเนาะสื่อก็ต้องช่วยกันกระจายข่าวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องทำงานร่วมกัน ในการช่วยเหลือประชาชนด้วยเพราะว่าถ้าจะให้มองปัจจุบันนี้ปัญหาปากท้องของชาวบ้านให้พูดตรงๆก็คือบางคนแทบจะไม่มีจะกินอยู่แล้วโชคดีที่คนนี้ที่โดนเป็นแม่เราเราสู้เพื่อแม่เราได้แต่คนอื่น บางคนเขาไม่มีแม้แต่จะกินแล้วมาหลอกเขาหมดบัญชีแบบนี้มันไม่โอเคค่ะหน่วยงานไหนช่วยกันได้ก็อยากให้ช่วยช่วยกันในการลดปัญหาเหล่านี้ให้มันเกิดเกิดขึ้นน้อยที่สุดค่ะ ที่ไม่แสดงตัวเพราะว่ายังจับไม่ได้หรือตำรวจบอกมาว่าไม่อยากให้แสดงตัว ไม่ได้เพราะอะไรคือแค่เราทำตัวไม่ถูกเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปยังไงต่อแล้วเราก็แค่อยากรู้ว่าคนที่มาหลอกแม่เราอะเขาหลอกได้ยังไงหรอน้ำเสียงแบบไหนหรอทำไมแม่เราถึงเชื่อ เราอยากรู้อยากเห็นด้วยตัวเราเองก็เลยให้แม่ลองรับสิแล้วแม่ทำให้ดูสิว่าแม่คุยกับเขายังไงแล้วพอเห็นวิธีการพูดคุยและวิธีการข่มขู่ของเขาเราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อพูดแบบนี้ไงคนแก่อยู่ที่บ้านเขาถึงกลัวไงมาใช้เสียงขู่อะ ประมาณว่าจะตื่นกี่โมงเนี่ยผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณต้องรายงานตัวทุกชั่วโมงคุณจะตื่นกี่โมงจะนอนทั้งวันหรือไง ไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยเสียงตะคอกเราก็รู้สึกว่าโหขนาดเรามีสติเราฟังแล้วเรายังตกใจเลยแล้วคนที่กำลังกลัวอยู่โปรยหัวมาว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเขาจะยังไง มิจฉาชีพไม่รู้ว่าเป็นแม่ได เขาคงไม่รู้อะค่ะเราเองก็เคยโดนเหมือนกันว่าคุณมีเงินเท่านี้เราก็บอกว่าฉันไม่ได้มีเงินขนาดนั้นหรอกวางหูไปก็แค่นั้นเองคือจริงๆแค่ไม่คุยต่อมันก็จบ ล่าสุดที่เขาโทรมาแล้วเราไม่โอนเงินให้เขาแล้วให้เหตุผลเขาว่ายังไง ก็ตั้งแต่เมื่อวานค่ะที่ไปที่แบงก์แล้วก็แจ้งเขาตลอดเวลาอยู่แล้วว่าก้อนเนี่ยมันต้องรอเคลียริ่งนะแล้วมันจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้ถึงจะได้คิดว่าที่เขายังวิดีโอคอลหาอยู่เพราะเขารอก้อนนี้และก้อนต่อต่อไปที่เขากำกับอยู่ว่าเข้ามาแล้วในบัญชีจะยังไงต่อค่ะ อายัดบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้อายัดบัญชีนะคะหรือเราต้องอายัดบัญชีเขาด้วยแต่ตอนนี้ในบัญชีไม่มีเงินค่ะก็เป็นข้อดีว่าแม่ก็คงไม่โดนครั้งที่สองเพราะว่าหมดบัญชีแล้ว ตอนนี้ก็ต้องดูแลคุณแม่ใกล้ชิดพาไปงานด้วย ใช่ค่ะคือแค่อยู่บนเวทีเมื่อกี้ก็คือมองตลอดว่าแม่อยู่ไหนเพราะว่ากลัวว่าเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วมีใครโทรคุยกับเขาตอนนี้ไม่ใช่แม่น้อยนะลูกน้อยกว่าแม่อีกเพราะมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราบกพร่องในฐานะของการเป็นลูกที่ทำไมเราไม่ดูแลแม่ให้ดีกว่านี้ ซึ่งหลังจบสัมภาษณ์ไดก็ได้เปิดแชทที่คุยกับมิจฉาชีพให้ดูซึ่งปรากฏว่ามิจฉาชีพได้ออกจากห้องแชทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว